The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางช่องทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก นะครับ วิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก แล้วก็สามารถรับชมรับฟังทางออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมาพบกันกับผมนะครับ ดรพีและพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลทุกวันศุกร์นะฮะ เวลาบ่ายๆเป็นประจำทุกวันศุกร์นะฮะ
เวลาเราเกิดปัญหา toxic หรือ Office Toxic อย่างเงี้ยครับ เราจะรับมือยังไง ต้องเข้าใจก่อนว่า toxic ส่วนใหญ่เนี่ยที่เกิดขึ้นในที่ทำงานไม่พ้นคนนั่นแหละ เพราะคนเป็นต้นเหตุของความ อ่า เขาเรียกว่าปัญหาต่างๆ ที่ก่อให้เกิดขึ้นน่ะ คนทั้งนั้นแหละนะฮะ มีคนเขาก็พูดกันแทบจะทุกออฟฟิศอะว่างานน่ะ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอก แต่ที่ทุกวันเนี้ย มันเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากไปทำงานก็เพราะไม่อยากไปเจอคนที่ทำงานมากกว่า นะครับ คือสภาพการทำงานที่ว่าแย่ ใจย่ำแย่กว่าเมื่อเจอคนที่แย่ๆในที่ทำงาน เหนื่อยกายมันก็เลย พักหายไม่ยาก แต่เหนื่อยใจมันไม่อยากจะลุกไปทำงานนะครับ คนที่อยู่สภาพแวดล้อมแบบนี้ นานเข้า หลายวันเข้า มันก็ต้อง ท้อแท้ห่อเหี่ยวหรือเบิร์นเอาท์ไปในที่สุดนะ เผลอๆอาจจะกลายเป็น คนที่เข้าสู่ภาวะโรคซึมเศร้าได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมอยากให้พวกเราเข้าใจก่อนว่า หลายเรื่องเรารับมือได้ แล้วก็หลายเรื่องเรารับมือได้ยาก แต่เราจะอยู่ยังไงกับเรื่องที่เรารับมือไม่ได้เนี่ย นี่คือเป็นจุดที่วันนี้จะมาชวนคิดแล้วก็ชวนคุยกันนะครับ อะไรที่มันจะพาให้เราผ่านไปได้นะครับ เมื่อมันเกิด มันต้องมีสติก่อนนะครับ ผมว่าพื้นฐานของการรับมือกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันต้องมาจาก ด้านจิตใจและด้านร่างกายเราประกอบกันด้วย ถ้าจิตใจเรา ไม่ได้ โอนเอียงอ่อนไหวได้ง่ายนะครับ อะไรที่มันมาบั่นทอน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดลบๆ การกระทำลบๆ พฤติกรรมลบๆ จากคนอื่นในที่ทำงานเนี่ย มันก็ยังพอให้เราแค่โซซัดโซเซหรือเป๋ แต่ก็อาจจะไม่ถึงขนาดล้มนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสุขภาพกายและใจเราเนี่ยยังโอเคอยู่ คนที่เขาบอกเขาบอกอย่างนี้ คนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มีแนวโน้มนะครับ ที่จะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ แล้วก็สามารถรับมือกับไอ้เรื่องร้ายๆต่างๆได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยนะฮะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันก็เป็นการลดความเครียดทางด้านร่างกาย ไอ้ความเครียดทางด้านร่างกายนี่แหละมันก็มาจากความเครียดทางด้านจิตใจด้วย ดังนั้นมันมีผลกันและกัน งั้นผมว่าทางแก้ออกกำลังกายครับช่วยได้ มันช่วยแบ่งเบาความเครียด แต่อย่าลืมปัญหามันไม่ได้หายไปนะครับ แต่มันทำให้เราเนี่ย แข็งแกร่งกว่าเดิม มีภูมิคุ้มกันมากกว่าเดิม ไอ้เรื่องที่มันถ้าถ้าแต่เดิมเป็นคนอ่อนแอง่าย เจ็บป่วยง่าย หวั่นไหวง่ายเนี่ยนิดๆหน่อยๆมันก็บาดเจ็บทางใจแล้วแต่ถ้าเกิดเราแข็งแรงหน่อยเอ่อมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายด้วย ไอ้เรื่องเบาๆเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งเนี่ยมันก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้เนาะนะครับ อันถัดมา เมื่อเกิดสภาวะ toxic เกิดขึ้นนะครับเมื่อมีใครสักคนในที่ทำงานของเราเนี่ยคายพิษนั้นออกมานะฮะ สิ่งที่ต้องทำ เร่งด่วนก็คือต้อง สร้างช่องว่างก่อน เพื่อป้องกันพิษเหล่านั้นวิ่งเข้าสู่ร่างกายเราหรือว่าถ้ามัน เข้ามาแล้วเนี่ยต้องหาอะไรมาขันมันไว้ไม่ให้มันเข้าสู่หัวใจเนาะ นี่ยกตัวอย่างนะเขาบอกว่า ความสัมพันธ์เนี่ย ของมนุษย์เนี่ยมันมีผลนะดีด้วยกันสัมพันธ์กันอ่ะมันก็ทำในสิ่งที่ดีๆได้ ดีด้วยกันแต่ทำในสิ่งที่ไม่ดีด้วยกันก็ได้เหมือนกันดังนั้น การที่เราอยู่ใกล้กับคนที่เป็น Toxic person มากๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีการกระทบกระทั่งได้ง่ายนะครับงั้นเราเราจำเป็นต้องสร้างระยะห่างก่อนก็เรียกว่าระยะปลอดภัยชั่วคราวก็ได้อะเพื่อป้องกันว่า เขาจะยิ่งลุกรามแล้วก็คุกคามเราหนักเข้าไปอีกนะครับและในช่วงเวลาที่เราแยกออกไปแล้วเนี่ยก็อย่าแยกไปเปล่าๆนะครับ ก็ไปไตร่ตรองทบทวนตัวเองนิดนึงว่า เราคิดเองมากเกินไปหรือเปล่าเรา กังวลอะไรมากเกินไปไหมเราคิดมากกับคำพูดของพวกเขาจนเลย จนเกินเลยไปหรือเปล่าเนี่ยในสิ่งที่ต้องทบทวนนะครับ แล้วก็ประการถัดมาเมื่อแยกตัวเองออกจาก บ่อแหล่งกำเนิดพิษแล้วเนี่ย หาวิธี ลดความเครียดอย่างเร่งด่วนถ้าเรามีเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับเราเรียกว่า mental buddy นะก็คือเพื่อนทางจิตวิญญาณ มีอะไรที่สามารถระบายตรงไปตรงมาให้เขาฟังได้แล้วเราก็ต้องเป็นที่ที่เขาสามารถระบายได้เช่นเดียวกันเนาะ คือ มันมีของเสียเข้ามาในร่างกายแล้วมันก็ต้องขับถ่ายออกไปอ่ะดังนั้นเราก็ต้องหาหาคนใครสักคนหนึ่งที่ฟังเราแบบนิ่งๆเฉยๆฟังเราแบบไม่ตัดสินแล้วให้เราระบายทุกเรื่องออกมาแค่นี้ครับ พอมันรีลีสออกไปเนี่ยสมองเราจะเริ่ม โล่งโปร่งแล้วก็พร้อมที่จะคิดอะไรดีๆได้อีกเยอะเลยนะครับ ทางจิตวิทยาเหมือนกันผมได้คุยกับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการนี้ก็บอกว่า ในวันที่เรารู้สึกแย่มากที่สุดในวันที่เรารู้สึก ห่อเหี่ยวสุดๆเนี่ยแล้ว อยากจะร้องไห้เนี่ยเขาบอกว่าอย่าอั้นนะครับ ให้ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาร้องก็ร้องให้โฮเลยครับแล้วเดี๋ยวพอร้องโฮน้ำตาไหลออกมาแล้วเนี่ยเขาจะหยุดเองแล้วเมื่อเขาหยุดได้เองน้ำตาหยุดได้เองการร้องไห้หยุดได้เองนั่นแหละก็แสดงว่าเป็นการสิ้นสุดของการได้ระบายความอึดอัดอัดอั้นตันใจในในในตัวเองเรียบร้อยแล้ว มาพอมันไม่ได้ระบายเราก็ยิ่งคิดมากคิดย้ำคิดวนคิดแล้วคิดอีกมันก็ยิ่งไม่จบไม่สิ้นก็เป็นทุกข์ไปเรื่อยๆนะครับ นั้นปล่อยให้เต็มที่เลยครับก็อย่างที่บอกถ้าเรามี mental buddy นะครับก็อยู่กับเขาร้องไห้ไปเลยครับ จะได้ระบายแล้วก็จะได้สบายนะครับแล้วเราจะได้เริ่มต้นทำอะไรที่เราอยากทำอย่างมีความสุขได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ประการถัดมาพอเราเริ่มระบายได้ได้เห็นแสงสว่างแล้วเนี่ยให้หมุนกลับมาที่เป้าหมายของเรา ทุกคนมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วนะครับแต่เป้าหมายเรามันจะเลือนลางไปเรื่อยๆก็เพราะว่านี่แหละ สุขภาพ ทางจิตเราอ่ะมันไม่นิ่ง เนื่องจากมีผลกระทบมาจากเรื่องของ มลพิษที่เกิดจากที่ทำงานหรือเกิดจากพวก Toxic person ใช่ไหมมันก็เลยทำให้เป้าหมายของเราเนี่ย เรือนเลือนลางไปทุกทีดังนั้นเรา เมื่อความเครียดลดเราต้องรีบยกเป้าหมายเราขึ้น คิดถึงเป้าหมายเข้าไว้นะครับว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราต้องทำมันจะได้สร้างโมเมนตัมเนาะเพราะว่าเป้าหมายมันเป็นหนึ่งใน จี พี เอส ชีวิตของเราหรือว่าจะเป็นแรงจูงใจก็ว่ากันไปเนาะโฟกัสให้มากขึ้นจะได้ ลดละเลิก ไอ้พวกที่ มาปั่นป่วนแล้วก็ทำให้เราออกจากเป้าหมายไปได้นะครับ เรื่องเรื่องถัดมาเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของพันธมิตรแล้วล่ะ คืออย่างที่บอกเราจะมีคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจสามารถระบายได้ไหมเนี่ยมันส่วนหนึ่งก็คือต้องต้องเป็นพันธมิตรที่ดีกับเราจริงๆเนาะ หวังดีไม่ทับถมไม่ซ้ำเติมนะฮะคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ควรคบมากนะครับ เพื่อนที่ดี ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยเสมอไปนะครับไม่จำเป็นต้องร่ำรวยฐานะผมว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องรองแต่สิ่งสำคัญที่เขาควรจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเราจะเป็นเพื่อนที่ดีกับใครก็แล้วแต่ เมื่อเพื่อนของเรา ท้อแท้เราต้องส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจเมื่อเพื่อนของเราประสบความสำเร็จเราต้องยิ่งยินดีกับเขาด้วยนะครับนี่แหละแค่นี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แล้วนะครับ นะฮะมีน้ำใจนะครับมีไม่เอาตัวรอด แต่เพียงคนเดียวนี่ก็ถือว่าเฉียบแล้วไอ้เรื่องฐานะนั้นไว้วางไว้ดีกว่าถือเป็น option แล้วกันนะครับเพราะถ้าบอกว่าต้องคบแต่คนที่มีฐานะดีมันก็แสดงว่าเราก็เป็นคนที่ อ่ะไม่ไม่เข้าท่าเหมือนกันนะนะครับเราต้องสามารถคบกับคนหลายรูปแบบได้นะครับนะฮะ คนไม่ดีเราก็ต้องรู้จักคบเนาะมีโดยมีระยะปลอดภัยเป็นต้นนะครับ next step หลังจากที่เราอยู่ในช่วงที่ ลดความเครียดลงไปได้แล้ว มองเป้าหมายที่ชัดเจนได้ละ เราต้องมาดูซิว่าถ้าเราจะอยู่ต่อกับ บรรยากาศทำงานแบบนี้เนี่ย มันจะมีวิธีที่เราจะ compromise นะครับยอมอะไรได้บ้าง ยอมอะไรไม่ได้บ้าง การผมถึงบอกการย้ายงานมันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเราต้องมาดูว่าเราปรับอะไรได้บ้างเราปรับตรงไหนไม่ได้ไอ้ที่เราปรับได้เราจะปรับได้สักขนาดไหน ถ้าเราจะบอกว่าเอ้ยเราต้องเป็นตัวของตัวเองยึดตัวเองเป็นหลักมันก็ไม่ได้นะมนุษย์มันไม่ มันต้องทำงานกับคนอื่นนะแล้วอย่างบริษัทไม่ใช่มีเราคนเดียวอ่ะ เราจะบอกว่าทุกคนต้องปรับตามเราก็คงเป็นไปไม่ได้เอา เอาตรงที่เราคิดว่า มันได้ดีกว่า เพื่อจะไปต่อกับที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนิดนึงแล้วกันว่า คนที่เป็น Toxic person มันคงมีกรรมนะครับเขาคงมีปัญหาเขาคง จิตป่วยเหมือนกัน ไอการที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาก็ต้องการระบายความป่วยของเขาออกมา เราอาจจะโชคไม่ดีที่ภูมิคุ้มกันทางใจเราน้อยเกินไป มันเลยทำให้อาการเหล่านั้นมันเข้ามาแทรกซ้อนเราได้ ก็ให้ให้มองแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะถ้าเราไปมองแบบจงเกลียดจงชังต้องให้เขามีอันเป็นไปมากๆ หรือต้องให้เขาออกไปจากองค์กรแช่งชักหักกระดูกเขามันก็ไม่ดีนะครับ สู้เรากลับมาใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นแล้วอยากมีความสุขดีกว่า ส่วนคนเหล่านั้นถ้าเขาจะปล่อยพิษต่อไปเนี่ย มันก็คงทำอันตรายเราไม่ได้มากเหมือนก่อนแล้วนะครับ ดังนั้นลองมาดูว่าเราปรับอะไรได้บ้างนะครับ ที่จะรับมือ กับสารพิษที่เข้ามาแต่แต่ละวัน ที่จะรับมือกับบรรยากาศการทำงานที่มันจะต้องมีปัญหาในแต่ละวันนะครับ ก็ น่าจะต้องปรับ adjust ตัวเองสักนิดหนึ่งแล้วก็ ที่ ที่น้องๆหลายๆคนบอกว่าเอ้ยถ้ามันดูแล้วมันเยอะขนาดนี้เปลี่ยนงานเลยดีไหมอันนี้ก็แล้วแต่ไม่ว่านะครับ เพราะว่าระดับความ สามารถในการปรับตัวของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ถ้าปรับแล้วมันฝืนมาก ปรับแล้วมันไม่ไหวจริงๆ การจะเปลี่ยนงานก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนนะครับน้อง ถ้าน้องคิดว่าวิธีนี้มันดีที่สุด สำหรับ สถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครว่าครับ เราเป็นเจ้าของชีวิตของเราเราต้องรับผิดชอบ แล้วก็ทุกๆการตัดสินใจก็เป็นเรื่องของเราเนาะเราน่าจะรู้ดีมากกว่าคนอื่นซะอีกนะครับ แล้วก็ในที่สุดนะครับผมว่า ความเป็นมืออาชีพนะครับ หรือความเป็น professional เนี่ยมันเป็นตัวตัดสินนะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายแค่ไหนนะครับ ความแย่ที่เราถูก คนอื่นกลั่นแกล้งก็ดี พูดจาให้ร้ายเราลับหลัง หรือว่าพูดต่อหน้าเราทั้งลับหลังเราในทางที่ไม่ดีเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจออยู่แล้วในชีวิตเรานะครับ ความเป็นมืออาชีพมันจะแสดงให้ทุกคนเห็นเองว่าเรารับมือกับเรื่องนี้แบบมืออาชีพอย่างไร แต่ถ้าเกิดเราไม่มีความเป็นมืออาชีพ เราอาจจะรับมือกับเรื่องนี้ไม่ได้ แล้วใช้อารมณ์ในการไปรับมือกับเรื่องเหล่านี้ก็จะออกมาเป็นการทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะถึงขั้นต่อยตีตบตีกันนะครับ อย่างที่เราเห็นในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ หรือข่าวในโทรทัศน์ หรือข่าวในออนไลน์เต็มไปหมด คนบางที อดรนทนกันไม่ได้นะครับ ก็ใช้กำลังใช้อาวุธอย่างเงี้ย แล้วมันจบไม่สวยทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมว่า ถ้าเป้าหมายเรามี และเป็นเป้าหมายที่สำคัญกับชีวิตของเรา แล้วก็มันส่งผลต่อความสุข แล้วก็ทั้งของเราและของทั้งของคนในครอบครัวของเราอ่ะ อย่าเลยนะครับ มันไม่คุ้มนะฮะ ที่จะต้องไปต่อกรหรือไปสู้รบปรบมือกับพวก Toxic person นะฮะ ยิ่งสู้กับเขายิ่งรับสารพิษมาจากตัวเขาด้วย สู้กันไปสู้กันมาถ้าศึกมันยืดเยื้อเราอาจจะกลายเป็น Toxic person ไปอีกคนหนึ่งนะฮะ ผมก็เลยมองว่าเรื่องราวเหล่านี้มันชี้ชัดกันได้ที่วุฒิภาวะและความเป็นมืออาชีพนั่นเอง งั้นเราต้องรักษาเรื่องนี้เอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดทั้งปวงนะครับสำหรับช่วงเช้าในรายการเช้านี้ที่ทำงานนะครับ อยากจะฝากแล้วกันนะครับว่าวิธีการรับมือกับสถานการณ์ที่มันแวดล้อมไปด้วยมลพิษนะครับในที่ทำงานก็หนึ่งแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะครับสอง create your own space นะมีระยะห่างของเราหน่อย ทิ้งระยะห่างหน่อยกับคนที่มันมีปัญหา create พวก toxic นะครับ แล้วก็เมื่อมีระยะห่างปุ๊บ ต้องรีบ release stress นะครับ เรากำลัง stress ใช่ไหมก็คือความเครียดเราก็ต้อง release มันด้วยวิธีที่เราเคยทำได้ ด้วยวิธีที่เราคิดว่ามันทำได้ไม่ยาก ด้วยวิธีที่มันเหมาะกับเราอะเลือกเลยจะเอาแบบไหนก็ได้นะ จะระบายกับเพื่อนสนิทที่ไม่ใช่เพื่อนที่ทำงานนะครับ จะดีมาก หรือจะจะไปเที่ยวในที่ที่ตัวเองชอบนะครับ หรือจะลาพักร้อนเพื่อจะไปทำบุญที่วัด หรือจะไปนั่งสมาธิก็แล้วแต่ พอเริ่มสมองเริ่มมีความโล่งโปร่ง กลับดึงขึ้นมาเป้าหมายเรายังอยู่ไหม เป้าหมายเราอยู่ที่ไหนนะครับ พุ่งไปตรงที่เป้าหมายดีกว่า หาเพื่อนที่คอยเป็นกำลังใจ เพื่อนที่คอยส่งเสริมกัน เอาไว้ใกล้ตัวนะครับ แล้วก็ลองดูซิว่า วิธีการไหนบ้าง ถ้าเราไม่ลาออกจากที่นี่ แล้วเรายังพอปรับตัวเองเพื่อจะทำงานที่นี่ต่อไปได้ และอยู่กับที่นี่ หรือจะอยู่กับที่ไหนก็แล้วแต่ ด้วยความเป็นมือโปร หรือมืออาชีพ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ กับการรับมือในกรณีที่เรากำลังอยู่กับ Toxic Workplace นั่นเอง
ก็สำหรับศุกร์นี้ก็จะประมาณนี้ ใครที่มีประเด็นอยากพูดคุยกับผมก็สามารถทักทายติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับมนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะ inbox กันมาได้เลย เดี๋ยวศุกร์หน้ารายการ The Practical Life จะเอาอะไรมาพูดคุยกันติดตามกันได้นะครับ ศุกร์หน้าเจอกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก